สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยทาง N N N Channel นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจสำหรับน้องๆที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรก ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคการทำข้อสอบ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการนับจำนวนสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ง่ายที่สุดนะครับ ข้อสอบในลักษณะแบบนี้จะพบมากในข้อสอบของการสอบสสวทหรือพวกสพทหรือไม่ก็ทีเด็ดอะไรพวกนั้นนะครับ เพราะว่าข้อสอบในลักษณะแบบนี้เราจะอิงมาจากหลักสูตรของเกาหลีใต้ เพราะว่าที่โน่นเขาต้องการจัดระเบียบสมองของเด็กให้คิดอย่างเป็นระบบนะครับ แต่ถ้าเป็นของไทยก็มีการนับรูปเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ แต่เป็นการใช้ในลักษณะของแทนจำนวนนับ เรามาลองดูว่าคิดอย่างเป็นระบบคิดอย่างไรนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเข้าใจจะใช้เวลาในการทำข้อสอบไม่น่าเกิน สอง นาที สามารถเก็บหนึ่งคะแนนจากข้อสอบที่ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ จากโจทย์ที่เราพบโดยส่วนมากเราสามารถเข้าใจได้ว่าการนับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือการนับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจากรูปที่สมบูรณ์ รูปที่สมบูรณ์หมายความว่าจะมีด้านกว้างและด้านยาวที่ชัดเจนนะครับ อีกอันหนึ่งคือการนับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจากรูปที่ไม่สมบูรณ์ คือจะมีแค่ด้านใดด้านหนึ่ง คือคือเหมือนกับว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันแต่เป็นลักษณะของเว้าเว้าแหว่งแหว่งนะครับ เรามาเริ่มการนับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจากรูปแบบที่สมบูรณ์ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส หรืออาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ แต่สี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเสมอ ส่วนรูปแบบของการนับเราจะนับตั้งแต่รูปที่เป็นบล็อกเล็กๆ แล้วจากนั้นก็เริ่มนับขนาดสองบล็อก ขนาดสามบล็อกในแนวนอน หรือขนาดสองบล็อกในแนวตั้ง เราจะไม่นับรูปเดิมนะครับ เราจะนับไปเรื่อยๆจนครบรูปใหญ่ตามที่โจทย์ให้มานะครับ คราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างโจทย์กันนะครับ จงหารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากว่ามีทั้งหมดกี่รูป อันดับแรกเราต้องระบุตำแหน่งของแถวในแนวนอนกับตำแหน่งแถวในแนวตั้งนะครับ ส่วนแถวในแนวนอนเราก็จะได้ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะมีห้าแถวแนวนอน ส่วนตำแหน่งแถวแนวตั้งเราก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จากนั้นเราก็เอาตำแหน่งแต่ละด้านมาบวกกันก็คือถ้าเป็นแถวแนวตั้งก็จะได้หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดจะเท่ากับยี่สิบแปด ส่วนตำแหน่งแถวแนวนอนก็จะได้หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าจะเท่ากับสิบห้า จากนั้นก็เอายี่สิบแปดกับสิบห้ามาคูณกัน ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบรูปนะครับ ลองดูอีกตัวอย่างนะครับ จงหาว่ามีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดกี่รูป เมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วเราเห็นโจทย์เราเห็นรูป เราก็สามารถระบุตำแหน่ง ของ แต่ละแถวไม่ว่าจะเป็นแถวแนวตั้งหรือแถวแนวนอนได้เลย โจทย์ข้อนี้เราก็ระบุได้เลยว่ามันมี หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแถวในแนวตั้งแล้วก็หนึ่งสองสามสี่สี่แถวในแนวนอนนะครับ จากนั้นเราก็บวกแถวในแนวตั้งก็จะได้หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าเท่ากับ สิบห้านะครับส่วนแถวในแนวนอนแล้วก็บวกกันหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่จะได้เท่ากับสิบจากนั้นเอาสิบห้าคูณสิบก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบฉะนั้นรูปนี้มีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบรูปนะครับฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือ ผลบวกของ ตำแหน่งของแถวแนวแนว ตั้ง คูณกับ ผลบวกของตำแหน่งแถวในแนวนอนก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการนับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจากรูปแบบที่สมบูรณ์นะครับ ต่อไปเรามาดูการนับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจากรูปแบบที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ตั้งใจดูกันดีๆนะครับ ไม่ยากแบบที่คิดแล้วก็ไม่มีสูตรที่ซับซ้อนเพียงแค่เราต้องค่อยๆทำความเข้าใจในเริ่มในเริ่มแรกนะครับเพียงแค่บวกเลขธรรมดานะครับไม่มีอะไรที่ต้องใช้สูตรให้มัน ซับซ้อนเหมือนที่ เราเคยเห็นกันมานะครับก่อนที่เราจะลงรายละเอียดเราลองมาดูวิธีการนับแบบเดิมๆที่เราเคยนับกันนะครับ สมมุติว่าผมมีตัวอย่างอยู่หนึ่งอัน และมีห้า บล็อกเล็กนะครับ คือจะมีสี่เหลี่ยมห้าช่องเล็กๆ คือถ้าเป็นหนึ่งอันสี่เหลี่ยมหนึ่งอันหรือสี่เหลี่ยมบล็อกเล็กๆเราสามารถนับได้ง่ายเพราะเพราะมันมีห้ารูปก็มี ห้าสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่บล็อกสองเนี่ยบล็อกที่มีสองอันติดกันเนี่ยก็คือมันอาจจะลายตา คือเราต้องมีหลักการว่าบล็อกสองเนี่ยมันเป็นบล็อกที่มีสองอันติดกันเมื่อมีสองอันติดอันติดกันหมายความว่า มันต้องมีแกนกลางแบ่งครึ่งฉะนั้นผมจะให้เส้นสีเขียวเป็นเส้น แบ่งครึ่งของคู่บล็อกสองอันที่ติดกันนะครับ เวลานับจะได้นับได้ง่าย ส่วนบล็อกสามก็คือดูตามเส้น สีแดงเลยนะครับคือบล็อกสามอันติดกัน ส่วนบล็อกสี่อันติดกันก็ดูให้ให้ดูเส้นสีน้ำเงินปะนะครับ ส่วนบล็อกห้าอันติดกันก็จะมีอันเดียวคือเส้นสีเหลือง นะครับ ก็จะได้บล็อกหนึ่งอันมีห้าอันตามรูปนะครับ ส่วนบล็อกสองอันติดกันเราก็จะได้รูป สี่เหลี่ยมสี่รูป ส่วนบล็อกสามอันติดกันก็จะได้ สามรูป บล็อก สี่อันติดกันเราก็จะได้สี่เหลี่ยมหนึ่ง สองรูป บล็อกห้าอันติดกันเราก็จะได้สี่เหลี่ยมมาหนึ่งรูปเพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งหมดก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าเท่ากับสิบห้ารูปนะครับ ต่อไปเรามาดูการนับ สี่เหลี่ยมมุมฉากแบบใหม่นะครับ คือถ้าเรามีรูปในลักษณะแบบนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบล็อกสองบล็อกสามบล็อกสี่บล็อกห้าบล็อกติดกัน ในแนวนอนนะครับ ให้เราเขียนหมายเลขตามจำนวนช่องเลยนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งช่องนี่คงไม่ต้องเขียนถ้าเป็นสองช่องเราก็อาจจะเขียนหนึ่ง สองถ้าเป็นสามช่องก็เขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือถ้ามีเยอะแล้วก็จะเขียนไปเรื่อยๆจากนั้นก็บวกหมายเลขช่องที่เราเขียนนะครับ ช่องสองบล็อกก็จะได้หนึ่งบวกสองเท่ากับมี สี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสามรูป ช่องสามบล็อกก็บวกกันหนึ่งบวกสองบวกสามก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดหกรูป ช่องสี่บล็อกติดกันก็จะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสิบรูป ช่องห้าบล็อกติดกันก็จะได้หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าเท่ากับ สิบห้ารูปนะครับ นั่นหมายความว่าถ้า มีบล็อกติดกัน ยี่สิบรูปหรือสามสิบรูปมันก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามจนถึงยี่สิบหรือสามสิบนะครับมันก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ จนถึง n นะครับเมื่อ n คือจำนวนบล็อกเล็กๆนะครับคราวนี้เราลองมาดูโจทย์กันนะครับ โจทย์จะถามในลักษณะของ รูปสี่เหลี่ยมที่ ไม่เป็นรูปร่างนะครับคือมีแค่ ด้านเดียว เขาถามว่าจงหารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากว่ามีทั้งหมดกี่รูปอันดับแรก เรา มาวิเคราะห์รูปกันก่อนนะครับว่ามี ลักษณะแบบไหนก็คือเราจะเห็นว่ามันมีสี่ชั้น นับจากชั้นที่หนึ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นบนก็จะมีอยู่อันเดียว จากนั้นเราก็จะมาดูกันว่า มันมีแบบชั้นทั้งหมดกี่แบบ แบบชั้นก็คือ ชั้นแถวชั้นแถวในแนวนอนนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งชั้นก็จะมีอยู่สี่ชั้นถ้ามี ถ้านับแบบสองรวมสองชั้น ก็จะมีอยู่ สามแบบนะครับให้ดูเส้นสีแดง ถ้ามีถ้าการนับเส้นช่องสามชั้นก็จะมีอยู่สองแบบ ให้ดูเส้นปะสีน้ำเงินนะครับถ้า มีสี่ชั้นหรือนับสี่ชั้นเรียงก็จะมีอยู่หนึ่งแบบนะครับ ฉะนั้นจำนวนแบบชั้นทั้งหมดก็จะคือ หนึ่งบวกสองบวกสามจนถึง n เมื่อรูปมี n ชั้นนะครับฉะนั้นรูปนี้จะได้ทั้งหมด หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่เท่ากับสิบแบบชั้นที่ต้องหา รูปเล็กๆนะครับเอ่อรูปหมายถึงรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการหารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทีละ แบบชั้นนะครับโดยเริ่มจากชั้นที่หนึ่ง จากนั้นหารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทีละ สองชั้นคือจะมีอยู่สามแบบก็หาทีละแบบเหมือนกันนะครับ หารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทีละสามชั้นที่มีสองแบบนะครับก็หาทีละแบบเหมือนกันหารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทีละสี่ชั้น มีหนึ่งแบบ นะครับ แต่การคิดรูปสองชั้นขึ้นไปเนี่ยให้คิดในแนวตั้งเท่านั้นนะครับ แบบรูปข้างล่างเราจะได้ห้าช่อง เพราะว่ารูปเล็กข้างล่างเรานับไปแล้วนะครับฉะนั้นเราจะคิดในแนวตั้งอย่างเดียวนะครับเมื่อเรามาเขียนในกระดาษทด เราก็จะได้ว่าชั้นที่หนึ่ง ก็จะมีบล็อกเล็กทั้งหมดเจ็ดรูปนะครับ มันก็คือ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปดนะครับ ส่วนชั้นที่สองก็จะมีอยู่ห้าบล็อกเล็ก ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด สิบห้า อ่าสิบห้ารูปนะครับ ส่วนชั้นที่สามก็จะมีอยู่สี่เหลี่ยมบล็อกเล็กอยู่สามอันสามรูปก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามก็จะมีสี่เหลี่ยม มุมฉากทั้งหมดหกรูปชั้นสี่ก็มีหนึ่งอันก็คือจะมีสี่เหลี่ยม หนึ่งรูปนะครับ ต่อไปเรามาเรามาดู แบบสองชั้นนะครับแบบสองชั้นแบบที่หนึ่งเนี่ย เมื่อเรานับแล้วมันจะมีอยู่ ห้า รูปเล็กนะครับก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าเท่ากับสิบห้า สองชั้นแบบสองนะครับก็จะมี สี่เหลี่ยมรูปเล็กอยู่สามรูปก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามจะเท่ากับหกรูปนะครับ ส่วน สองชั้นแบบแบบสามนะครับก็จะมีอยู่หนึ่งรูปก็คือมีสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่หนึ่งรูป ต่อไปเรามาดูการนับแบบสาม สามชั้นรวมก็จะมีสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็จะมีสามรูปเล็ก ก็คือ หนึ่งบวกสองบวกสามก็จะมีสี่เหลี่ยม มุมฉากทั้งหมดหกรูป ส่วนสามชั้นแบบสองก็จะมีอยู่หนึ่งรูปเล็กงั้นสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะมีหนึ่งรูป ส่วนการนับแบบสี่ชั้นรวมก็จะมีแบบเดียวนะครับก็คือหนึ่งรูปเล็กก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแค่หนึ่งรูป ฉะนั้น เราเอาผลบวกของรูปในแต่ละชั้นมารวมกันก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดแปดสิบรูปนะครับเป็นไงบ้างครับพอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าในการหารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีขั้นตอนทำอย่างไรบ้าง มันอาจจะ ดูช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ผมต้องการให้น้องๆทุกคนเข้าใจแบบลึกซึ้งเข้าใจง่ายเห็นโจทย์อย่างไรก็ทำได้หมดเลยนะครับลองดูอีกตัวอย่างนะครับจงหารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ว่ามีทั้งหมดกี่รูป วิธีทำนะครับเรา ก็กำหนดสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นนะครับ ถ้าสองชั้นก็จะมีอยู่สามแบบ ดูปีกกานะครับดูให้ดูที่ปีกกาสามชั้นก็จะมีอยู่สองแบบ ให้ดูเส้นทึบสีเขียวนะครับ สี่ชั้นก็จะมีอยู่หนึ่งแบบให้ดูเส้นประสีแดงนะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องกำหนด แบบชั้นให้ได้ถ้าหนึ่งชั้นไม่ไม่มีปัญหาถ้าสองชั้นเราต้องค่อยๆไล่ชั้นขึ้นไปข้างบนนะครับสามชั้นก็เหมือนกันเรามาดูแบบชั้นที่เรา ไล่เรียงกันนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนถ้าเป็นสองชั้น แบบหนึ่งก็จะมี ห้าช่องเล็กสองชั้นแบบสองก็จะเหมือนกับแบบที่หนึ่งนะครับเพราะมันเป็นรูปทรง แนวตั้ง ก็จะมีอยู่ห้าช่องเล็กเหมือนกันส่วนสองชั้นแบบสามก็จะมีอยู่สามช่องเล็ก สามชั้นแบบหนึ่งก็จะมีอยู่ห้าช่องเล็กนะครับ ส่วนสามชั้นแบบแบบสองก็จะมีอยู่สามช่องเล็กส่วนสี่ชั้นแบบหนึ่งแบบก็จะมีแบบเดียวนะครับจะมีสามช่องเล็กจากนั้นเราก็มาทำในกระดาษทดนะครับ ชั้นที่หนึ่งเรานับแล้วก็จะมีอยู่ มีสี่เหลี่ยมอยู่ห้ารูปเล็กนะครับก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า จะเท่ากับสิบห้าก็คือมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสิบห้ารูปชั้นที่สองเหมือนก็เหมือนกันนะครับก็จะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสิบห้ารูปชั้นที่สามก็เหมือนกันเพราะว่ามีห้ารูปเล็ก ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสิบห้ารูปส่วนชั้นที่สี่มีอยู่สามรูปเล็ก ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หกรูปก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามนะครับ ส่วนแบบส่วน การนับสองชั้นรวมแบบที่หนึ่งนะครับก็จะมีอยู่ห้ารูปเล็กก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสิบห้ารูป การนับสองชั้นรวมแบบที่สองก็จะมีสี่เหลี่ยม รูปเล็กๆอยู่ห้ารูปก็จะได้หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า ก็จะเท่ากับ สิบห้ารูปนะครับส่วนการนับสองชั้นรวมแบบที่สาม ก็จะมีสี่เหลี่ยมรูปเล็กอยู่สามรูปก็จะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดหกรูปนะครับ ส่วนการนับสามชั้นรวมแบบที่หนึ่งก็จะมีสี่เหลี่ยมรูปเล็กอยู่ห้ารูปก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าก็จะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสิบห้ารูป สามชั้นรวมแบบที่สองก็จะมีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมรูปเล็กอยู่สามรูป ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามก็จะมีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดหกรูป สี่ชั้นก็จะมีแค่แบบเดียวแต่มีสามรูปเล็กนะครับ อย่าลืมก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามก็คือ หกรูปฉะนั้นเอารูปเล็กที่เรานับได้ในแต่ละช่องมารวมกันก็จะได้หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ เริ่มคล่องหรือยังครับ ลองดูอีกตัวอย่างนะครับ โจทย์ถามว่าจงหารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากว่ามีทั้งหมดกี่รูป เมื่อเราคล่องแล้วเราก็วิเคราะห์ได้เลยว่ารูปนี้มีห้าชั้น ฉะนั้นจำนวนชั้นที่ต้องชั้นที่ต้องนับทั้งหมดจะมีอยู่สิบห้าแบบนะครับ ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า จากนั้นเราก็นับรูปสี่เหลี่ยมบล็อกเล็กๆในแต่ละชั้นนะครับ ถ้าชั้นที่หนึ่งจะมีอยู่เก้าบล็อกเล็กนะครับ ก็คือหนึ่งบวกกันถึงเก้าก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสี่สิบห้ารูป ชั้นที่สองจะมีเจ็ดบล็อกเล็กนะครับ ก็คือหนึ่งบวกกันถึงเจ็ดก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดยี่สิบแปดรูป ชั้นที่สามก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมบล็อกเล็กอยู่ห้ารูป ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสิบห้ารูป ชั้นที่สี่ก็จะมีอยู่สามรูปเล็กนะครับ ก็คือ หนึ่งบวกสองบวกสามก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดหกรูป ส่วนชั้นที่ห้าจะมีอยู่หนึ่งมีอยู่หนึ่งบล็อกเล็กนะครับ ก็คือ มีอยู่หนึ่งรูป ส่วนสองชั้นการนับสองชั้นรวมแบบที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดยี่สิบแปดรูป เพราะมีอยู่เจ็ดช่องเล็กนะครับ ส่วนแบบสองชั้นรวมแบบที่สองนะครับ ก็จะมีอยู่สิบห้ารูป เพราะว่ามีช่องเล็กอยู่ห้าช่องนะครับ ส่วน สองชั้นรวมแบบที่สามก็จะมีหกรูป เพราะมีอยู่สามช่องเล็ก ส่วนสองชั้นรวมแบบที่สี่ก็จะมีแค่หนึ่งรูปนะครับ ต่อไปก็นับ สามชั้นรวมนะครับสามชั้นรวมจะมีจะมีอยู่ สามแบบ แบบแรกจะมีอยู่ห้าช่องเล็กนะครับ ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดสิบห้ารูป ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้านะครับ ส่วนสามชั้นรวมแบบที่สอง ก็จะมีอยู่สามช่องเล็กนะครับ ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดอยู่หกรูป ส่วนสามชั้นรวมแบบที่หนึ่งเอ้ยแบบแบบที่สามก็จะมีอยู่ หนึ่งรูปนะครับ เพราะมีแค่ ช่องเดียว ส่วน การนับ สี่ชั้นรวมก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ดูที่เส้นปะ แบบแรกก็จะมีอยู่สามช่อง ฉะนั้นรูปก็จะมีทั้งหมดอยู่หกรูป ส่วนการนับสี่ชั้นรวมแบบที่สองก็จะมีแค่รูปเดียวนะครับ เพราะมีแค่ช่องเดียว ส่วนห้าชั้นรวมก็จะมีแค่หนึ่งช่องนะครับ ฉะนั้นก็จะมีอยู่แค่หนึ่งรูป จากนั้นให้เราเอารูปในแต่ละชั้นที่เราที่เรานับได้มารวมกัน ก็จะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ารูปนะครับ เป็นไงครับ เริ่มง่ายแล้วนะครับ บอกแล้วจะใช้เวลาทำไม่เกินสองนาที แต่ข้อนี้ในบางเว็บเขาจะเฉลยว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนั้นผิดนะครับ เรามาสรุปอีกรอบนะครับ จำนวนแบบชั้นทั้งหมดคือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไปจนถึง n เมื่อ n คือจำนวนชั้นจากรูปนะครับ การจัดชั้นคือ n n ลบหนึ่ง n ลบสอง n ลบสาม จนถึงหนึ่ง เมื่อ n คือจำนวน ชั้นจากรูปนะครับ การหาจำนวนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในแต่ละชั้นคือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่จนถึง n เมื่อ n คือจำนวนรูปเล็ก ในแต่ละชั้นนะครับ จากนั้นเอาผลลัพธ์ที่ได้ในแต่ละชั้น มาบวกกันก็จะเป็นจำนวนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดนะครับ ดูแล้วไม่ยากนะครับ น้องๆต้องค่อยๆทำความเข้าใจ ถ้ายังไงก็อย่าลืม ฝึกทำตามคลิปนี้นะครับ จะได้ เข้าใจง่ายแล้วก็จำได้ คราวนี้ลอง คิดการนับรูปแบบที่ไม่สมบูรณ์กับรูปที่สมบูรณ์นะครับ แล้วเราจะเข้าใจและไม่จำเป็นต้องจำสูตรอีกต่อไปนะครับ Please count number of rectangle by using technique for the incomplete model with the complete model เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ดูคลิปแล้วง่ายไหมครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ